สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ นำพระมาให้ชมกันนะครับ สำหรับ องค์นี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็คือ เอ่อ เป็นเรียกว่าพระคะแนนนะครับ หูบายสีนะครับ ของเอ่อหลวงปู่นาคนะครับ วัดระฆังนะครับ ก็จะสร้างปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ เป็น เนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ โอเค มาดูใกล้ๆเลยนะครับ ก็ สำหรับ พิมพ์คะแนนองค์นี้นะครับ เอ่อ เท่าที่ผม พบเจอนะครับ ยังไม่มีของเก๊นะครับ แต่ก็พยายามจำเนื้อไว้นะครับ เนื้อจะออกค่อนข้างที่จะแห้งๆหน่อยนะครับ หลวงปู่นาคก็จะมีหลายพิมพ์เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นพิมพ์ คะแนนเป็นหูใบสีอย่างนี้นะครับ เนื้อก็จะออกเหนอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะแห้งๆแบบนี้นะครับ ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีรอยย่นนะครับของ เอ่อเนื้อพระนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เป็นหลังเรียบนะครับ แต่ว่าก็จะมีรอยยุบ เนื้อ ยุบของเนื้อพระนะครับ ครับ โอเคมา ส่องกันดูใกล้ๆดีกว่าครับ นี่นะครับ จะมีรอย รอย เขาเรียกว่าเหนอะๆนะครับ ขององค์พระนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ นี่ครับจะมีรอยยุบนะครับ เนี่ยพระก็จะยุบลงไปแบบธรรมชาตินะครับ ครับ ก็สำหรับเรื่องราคานะครับ ตอนผมว่านะยังไม่แพงมากนะครับ อยู่หลักร้อยนะครับ ก็เป็นอีก พระอีกหนึ่งองค์นะครับ ที่ น่าสะสมนะครับ สำหรับผมก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ องค์นะครับ เป็นพิมพ์คะแนนแบบหูใบสีแบบนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สั้นๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ